สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุยกับอาจารย์เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมฮะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เป็นห่วงเวลาที่ถ้าแพทองธารจะต้องไปประชุมต่างประเทศโดยเฉพาะทวิภาคีเนี่ยอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
สมกับที่ห่วงไหมฮะ
ความห่วงใยของพี่แม่นมากค่ะ
<laughs>
พี่ขอเริ่มต้นตั้งแต่การที่เขาแสดงปาฐกถาซึ่งจริงๆแล้ว
ครับ
เขานั่งยังเขาไม่ได้ขึ้นไปบนโพเดียมนะคะเขานั่งอยู่กับที่นะคะ สิ่งที่เราเห็นคือเขาก้มหน้าก้มตาอ่านแบบชนิดไม่มีการเงยหน้ามาเลยแม้แต่น้อย
อืม อืม
คือการเขียนสปีชไปเนี่ยไม่ผิดหรอกใครๆเขาก็เขียนกัน
ครับ
นะคะ แต่เขาจะซ้อมแล้วซ้อมอีกนะคะมันไม่มีคำว่าซ้อมเกินมันมีแต่คำว่าอ่อนซ้อม
ตอนซ้อมอืม
นะคะ เขาจะซ้อมจนกระทั่งจำเนื้อหาได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อ่านไปถึงบางจุดก็เงยหน้าขึ้นมามองผู้ชมผู้ฟัง แล้วก็ก้มไปใหม่นี่ก้มทุกเวลานาทีไม่มีเงย
อ่านตลอดเลยเหรอฮะ
อ่านตลอด
อาจารย์เอ๊ะถ้าเกิดว่าใครที่เรียนการพูดต่อหน้าชุมชนเนี่ยเขาจะเข้าใจได้ว่ามันต้องมี
คืออย่างนี้ ต้อง
acting อะไรบ้างออกมาถูกไหมอาจารย์
แน่นอนคือสมมติว่าเราเตรียมไปเนี่ยแต่เราซ้อมใช่ไหมคะ
ใช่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 
เราก็พอจะรู้ว่าที่เราจะต้องพูดเนี่ยมันคืออะไรบ้าง
อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางหัวข้อเนี่ยเราก้มไปดูหัวข้อเพื่อเตือนใจเราว่าถึงหัวข้อนี้นะแล้วเราก็เงยขึ้นมาเพื่อที่จะมองดูแล้วเราก็ สักพักหนึ่งแล้วเราก้มไปเพื่อจะเตือนใจเราใหม่พอเราได้ข้อเตือนใจเราก็เงยขึ้นมา
อ่า อ่าใช่
แต่นี่ปรากฏว่าตั้งแต่ที่เขาแถลงนะคะนโยบายในสภา เขาก็อ่านโดยที่เขาก็ตั้ง iPad ไว้ข้างหน้าเขาแล้วก็อ่านตั้งต้นจนจบ
ครับ อืม
นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยมีการไป อธิบายเรื่องน้ำท่วมเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาต้มเห็นไหม
อ่า
อ่านเหมือนกัน
อ่านเหมือนกัน
อ่าน
จะบอกว่าจำตัวเลขไม่ได้มันก็ไม่ใช่นะ
แล้วฉัน ใช่มันไม่ใช่ตัวเลขเลยอย่างเช่นมีการมอบหมายไปเพื่อที่ทำงานร่วมกันแบบบูรณาการโดยสั่งให้รายงานกันนั้นนี่ยังอ่านเลยอะ
ยังอ่านเลยอืม
แล้วอ่านผิดด้วย
เหรอฮะ
อ่านผิดแล้วก็ทำโนนเน่น่ารักเลยนะโอ้ยโทษอย่างเงี้ย
เออ เอาเหรอ <laughs> ไม่มีคำว่าพุทโธใช่ไหมอาจารย์คำว่าพุทโธนี่ไม่มีใช่ไหม
ต้องไปดูสิ ฮะ ไม่มีไม่แต่มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมเพราะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยกับการที่บอกขณะนี้ได้มีการสั่งการให้ไปตรงนั้นตรงนี้เพื่อทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ
ใช่ใช่ใช่ อืม ครับ
โดยเมื่อมีผลใดๆก็ให้รายงานกับหน่วยงานที่ชื่อ เห็นไหมขนาดพี่ฟังเขาอะพี่ฟังเขามาพี่ยังจำได้เลยเนี่ย
อา อ้อ
ถูกไหม
ครับ
แล้วเขาซึ่งมีหน้าที่โดยตรงทำไมถึงจำไม่ได้ทำไมถึงต้องอ่านและอ่านผิดอีกต่างหาก
จริงๆก็ต้องรู้นะ อืมใช่ๆ
ใช่ไหม เสร็จแล้วพอไปที่โดฮาพี่ห่วงอยู่สองเรื่องพี่บอกแล้วว่า
ใช่
หนึ่งคือเรื่องแสดงปาฐกถา
ครับ
แสดงวิสัยทัศน์กับสองเรื่องการเจรจาทวิภาคี
ครับ
ก็ปรากฏว่าสิ่งที่พี่ได้เห็นนั้นเป็นจริง
อืม
ไอ้สิ่งที่พี่เป็นห่วงนั้นเป็นจริง
อืม
ตอนที่เธอมี speech ไปนั้นก็เป็น speech ที่เธออ่านโดยตลอดนะคะ
อา
ส่วนเนื้อหาพี่คงไม่โทษเธอหรอก เพราะเนื้อหาเนี่ยคงจะต้องมีคนเขียนให้
กระทรวงต่างประเทศแหละครับ
แต่
<chuckles>
ถ้าจะโทษเธอก็ตรงที่ว่าเธอไม่มีความรู้พอที่จะตรวจสอบสิ่งที่ได้มา
อ๋อ
เวลาที่พี่ไปสอนนางงามให้สัมภาษณ์พี่บอกว่าถ้าคุณอยากได้คะแนนคุณต้องตอบให้ครบ
อืม
ระหว่าง what why how
What Why How อืม
ถ้าเกิดว่าคุณเลือกได้ในการจะไปกินดินเนอร์กับใครคนหนึ่งคุณจะเลือกใครเราก็ตอบใครนั่นคือ what ใช่ไหมคะ
อาใช่ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วทำไมเราถึงเลือกคนคนนี้ why และเมื่อเราไปถึงคนนั้นเราจะคุยเรื่องอะไรยัง
Why อืม อ๋อ How
ไงบ้างเพื่อจะขอความช่วยเหลือเขานั่นคือ
ครับ
how
ๆอืม
แต่ปรากฏรอบนี้เนี่ยโอ้โห too general มากนะฮะต้องการสันติภาพต้องการให้มีความสงบให้มีความสามัคคีอะไรต่างๆนั้นนะฮะ มันไม่ลงว่าประเทศไทยเนี่ยมีจุดยืนอย่างไรและทำไมเราจึงมีจุดยืนเช่นนี้
อะฮะ
และเพื่อจะดำรงจุดยืนนี้เรามีวิธีการอย่างไรมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคพี่ไม่โทษเธอหรอกเพราะเธอไม่ได้เขียนแต่เธอควรจะตรวจเป็น
อืม อืม
เขียนไม่ได้แต่ต้องตรวจเป็น
ครับ
ว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่นะปรับหน่อยได้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม
อ๋อ
ที่สำคัญก็คือ เราไปแสดงปาฐกถาในเวทีแบบนี้เราควรจะบอกว่าจุดยืนเราคืออะไรและเราอยากทำอะไรเราอยากเห็นอะไรใช่ไหมคะ
อะฮะ
แต่ไม่ควรจะมีประโยคสั่งการใครทั้งสิ้น
อ้าวทบีเหรอครับ
มีขอให้คนนั้นทำอย่างนั้นขอให้คนนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้
อ้าวเหรอ โอ้
เราไปขออะไรใครเขาไม่ได้เราไปแทรกแซงเขาไม่ได้ เราต้องบอกว่าเราอยากเห็น เราบอกได้เราอยากเห็นสันติภาพใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เราอยากจะเห็นโลกนี้มีสันติภาพนะด้วยความถ้าเป็นฮาวก็คือ
อา อยากให้มีการเจรจากันอะไรทำนองเนี้ยนะอืม
ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรม
ครับ
ใช่ไหมครับเคารพสิทธิซึ่งกันและกันแล้วก็ว่ากันไปสิในแง่ของฮาว
อืม อะฮะ
แต่เราไปเรียกร้องใครไม่ได้ ต้องเราไปเรียกร้องอยากให้ประเทศนั้นทำอย่างนั้นอยากให้ฝ่ายนั้นทำอย่างนี้อยากให้ฝ่ายนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
เสียมารยาททางการทูตมากนะอาจารย์ <chuckles>
ถูกต้อง ผู้นำสิงคโปร์ เขาถูกถามว่าระหว่างสหรัฐกับจีนเขาจะเลือกใคร
ครับ
เขาบอกถ้าคุณถามอย่างนี้แปลว่าโลกกำลังเกิดวิกฤตแล้วคุณถามสิงคโปร์อย่างเดียวไม่ได้
อืม
คุณต้องถามทุกประเทศ
อาถ้าเป็นแพทองธารตอบล่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนึกไม่ออก
<chuckles> ปวดหัว <chuckles>
ก็อาจจะบอกเราจะไปขอให้คนนั้นทำอย่างนี้เราจะไปบอกคนนั้นทำอย่างนั้นเหรอ
ไม่รู้
คือสิงคโปร์เขาฉลาดมากเลยเนาะ
ครับ
เธอจะมาบังคับให้ฉันแสดงจุดยืนที่ทำให้ฉันเลือกข้างฉันไม่เอา
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องเลือกข้างนี้แปลว่าโลกต้องวิกฤตแล้ว
อืม
แล้วจะมาให้สิงคโปร์เลือกประเทศเดียวได้ยังไงมันก็ต้องให้ทุกประเทศเลือกสิใช่ไหม
อาครับ ใช่
เขาก็รอดตัวไปถามว่านักข่าวจะเซาซีอะไรอีกเพราะก็บอกอย่ามาถามเขาคนเดียว
นักข่าวคงไม่ต้องการรายละเอียดอะไรมากมายหรอกอาจารย์ดูคำถามแล้วเนี่ย <chuckles>
ใช่ไหมทีนี้ พอเรื่องนี้ที่เธอก้มอ่านตลอดเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็พอถึงเวลาทวิภาคีซึ่งพี่เคยพูดกับโต้งแล้วใช่ไหมว่าเวลามีการประชุมนานาชาติถ้าเราไม่นับทวิภาคีเราเสียโอกาสอย่างมาก
อาใช่ๆ
เพราะเราควรจะต้องเตรียมตัวไปว่าในรอบนี้ที่นานาชาติมาเจอกันเนี่ยเราในฐานะประเทศไทยเนี่ยควรจะคุยกับใครบ้างเรื่องอะไรแล้วก็จะได้นัดหมายกันว่า9
ครับ
โมง 10 โมง 6 โมงอะไรก็แล้วแต่เราจะเจอกันตอนไหน
อืม
อย่างไรปรากฏว่าโอ้โหภาพที่พี่เห็นนี่พี่เศร้าใจมาก
อ้าวทำไมอะ?